มานั่งสมาธิภาคบ่าย เป็นการทดสอบดูว่า วันนี้ได้ทานข้าวมากไปไหม ถ้ารับประทานอาหารมากเกินไป ยังง่วง ง่วงง่าย พระสงฆ์จะรู้เรื่องนี้ดี เพราะเจอทุกวันทุกวัน ที่ตั้งใจจะควบคุมอาหารมีสติมีความระมัดระวัง แต่พอเจอเข้าโอ้ หยิบอันนี้หยิบอันนั้นโอ้ อยู่ไปอยู่มา ท้องอิ่ม เราจะได้ศึกษา ความสัมพันธ์ระหว่างกายกับใจ เพราะว่า เวลา ย่อยอาหาร ท้องก็รับเลือดเพิ่มขึ้น เลือดลงไปที่ท้อง ใช้กำลังใช้พลังงาน ท้องอาจ จะสังเกตในช่วงนี้กำลังย่อยอาหารจะร้อน อุณหภูมิเพิ่มขึ้นหน่อยหนึ่ง แต่ว่า เลือดที่จะไปเลี้ยงท้องก็ ไม่ได้ไปเลี้ยง สมองไม่ได้ขึ้นไปที่หัวศีรษะเต็มที่ก็ จะเป็นเหตุให้ ง่วงง่าย นักปฏิบัติต้องเพิ่มความเพียรพยายามช่วงนี้ แต่ว่าเรา รับประทานอาหารประมาณ2 ชั่วโมงที่แล้วก็โอเคก็ ถ้าไม่ได้รับ มากเกินไปก็อาจจะย่อยไปแล้วเริ่มย่อยไปแล้วจะโอเค ไปก็รู้สึกเบาใจจะได้กำหนดสติง่าย นอกจากนั้น ก็ยังมี ปัญหาเดิมๆบางทีก็มีทุกขเวทนาเกิดขึ้นทางกาย อาจจะเป็นความเจ็บปวดกล้ามเนื้อ หรือข้อกระดูก ต้องอาศัย ความอดทนด้วย อาศัยสติ ตามหลักท่านก็เรียก เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน เวลาเรากำหนดลมหายใจเข้าออก นี่คือ กำหนดสติที่กาย กายส่วนที่เป็นลมลมหายใจเข้าออก แต่ถ้าสมมติว่าเรามีทุกขเวทนาเกิดขึ้น เจ็บปวด หรือแม้แต่รู้สึก เหนื่อยเหน็ดเหนื่อย นี่ก็เป็นเวทนาเกิดทางกาย นอกจากความอดทนเราต้องอาศัยความเพียรพยายามกำหนดสติ ทางหนึ่งก็ ไม่สนใจเวทนาเลยเรามาสนใจที่ลม แล้วก็ปล่อย ความรู้สึก ทุกข์ หรือเจ็บปวดไม่สนใจไม่ให้ความสนใจเลย ในขณะนี้ แต่เราคงจะเคยมี อาการเจ็บปวดมากจน ไม่สนใจไม่ได้ เรากำหนดสติอยู่ที่ลมหายใจเข้าออก กำหนดยังไงตั้งใจยังไงเวทนาก็ยังขึ้นมารบกวน หรือดึง จิตใจไป ก็เลยอีกวิธีหนึ่ง ในช่วงระหว่างที่เราปฏิบัติ เรา เพ่งดู จุดที่เวทนาเกิด ก่อนที่จะ ขยับเปลี่ยนอิริยาบถ เราก็เพ่งดูดักหรือกำหนดสติอยู่ที่ จุดที่ทุกขเวทนาเกิดขึ้น แล้วก็ดูแล้ว รักษาสติแล้ว ก็พิจารณา นั้นให้พิจารณาความไม่เที่ยงของเวทนา เราอาจจะเคยมีประสบการณ์แล้ว กำหนดดูที่ เวทนาอาจจะที่ ขาหรือที่หลังหรือที่ไหล่ที่คอแล้วแต่ แล้วเราดูไป ไม่นาน เวทนา ก็เปลี่ยนไป ถ้าโชคดีก็หายไปเลย แต่อยังน้อยก็จะเห็นเวทนานั้นบางทีก็ ลดน้อยลงก็มี เพิ่มขึ้นก็มีเหมือนกัน ก็เลยเราเป็นผู้ปฏิบัติเราต้องอาศัย สติปัญญาพิจารณา ความเหมาะสม เอาเวทนาเพิ่มขึ้นจนทนไม่ได้ ก็คอย เปลี่ยนอิริยาบถท่านั่ง ไม่ผิด ถ้านั่งไม่ได้แล้ว ก็ลุกขึ้นออกไป เดินจงกรม ออกกำลังกาย ก็ได้ ถ้าเจ็บมาก แต่ถ้า เจ็บไม่มาก อยู่ในระหว่าง พอทนได้ ก็ให้กำหนดสติอยู่กับเวทนา แล้วถ้าสติดี เราก็พิจารณาเวทนาก็สักแต่ว่าเวทนา เป็นความรู้สึก เจ็บปวด แต่ถ้า สติ มี ความรู้ต่อเนื่อง ก็สามารถที่จะเห็นเวทนามันก็ เปลี่ยนแปลงไป เดี๋ยวเป็น มาก เดี๋ยวลดน้อยลง เดี๋ยวหายไป เดี๋ยวกลับมา ไม่แน่นอน หรือช่วงที่เราเอาจิตมาเพ่งดูที่ทุกขเวทนา แล้วเราเริ่มพิจารณา เวทนานี้ เป็นของใคร เป็นเราเป็นของของเราไหม เป็นตัวเป็นตนเป็นบุคคล เป็นสัตว์ เป็นเราเป็นเขา หรือเป็นสภาวะธรรมชาติที่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับลงไป คือเราใช้ทั้งสติทั้งปัญญาพิจารณา ในขณะนั้นความคิดเห็นของเราอาจจะเปลี่ยนไป เราสังเกต ถ้าสติน้อย ถ้ามีทุกขเวทนาอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นในร่างกาย ก็เป็น ธรรมชาติ เราจะ มีความรู้สึกว่าอันนี้เรา เป็นของเรา พอเรามีความรู้สึกอันนี้เป็นของเรา จะเริ่มคิด ปรุงแต่งไป เราก็เรียกปรุงแต่งก็คือปรุงจิตใจให้มีความรู้สึกตัวตนตัวตนขึ้นมาในขณะนั้น เป็นเหตุให้เราฟุ้งซ่าน คิดไปคิดมา จิตใจไม่สงบไม่นิ่ง สุดท้ายเราอาจจะ ภาวนาไม่ได้ในช่วงนั้น แต่พอเราตั้งสติ อยู่กับเวทนา ความรู้สึกเปลี่ยน ที่ครูบาอาจารย์ แนะนำ เราต้องพยายาม กำหนดสติแล้วก็ รักษาสติประคับประคองจิตใจมีสติ จนกระทั่งเราเห็น กายอย่างหนึ่ง เวทนาก็อย่างหนึ่ง แล้วก็ผู้รู้ก็อีกอย่างหนึ่ง แต่ผู้รู้ ไม่มีอาการทุกข์ ผู้รู้ก็อยู่กลางๆ ไม่มีลำเอียงไม่มีอคติ ว่าเวทนาเป็นเราแล้วก็ไม่ชอบ หรือสุขเวทนาเป็นสิ่งที่ชอบ ถ้ามีสติดีๆ เราสามารถที่จะเห็นเวทนาเป็นสักแต่ว่าเวทนา มันจะมีความนิ่งสงบอยู่ ในใจในขณะที่เห็น ความฟุ้งซ่านความคิดปรุงแต่งก็น้อยลงน้อยลง หรือถ้าเราถึงระดับหนึ่ง ความคิดปรุงแต่งก็จะหายไปเลย เหลือแต่ผู้รู้ ในขณะที่ผู้รู้มีสติต่อเนื่อง จิตใจเป็นสมาธิขึ้นมา ผู้รู้เห็น เวทนาก็สักแต่ว่าเวทนา แต่ไม่ใช่ตัวตน อาจจะเกิดปิติสุขขึ้นมาก็ได้ เพราะใจกำลังปล่อยวางอุปทานในเวทนา สักอย่างสักครั้งหนึ่ง อุปทานก็น้อยลง ความยึดมั่นถือมั่นก็น้อยลงในขณะนั้น โดยอำนาจ ธรรมที่จิตใจของเรา เห็นตามความเป็นจริงว่าเวทนาก็ไม่ใช่ตัวตน บางทีเวทนาก็หายไปเลยก็มี จาก สภาวะที่มีอาการเจ็บปวด แทบจะทนไม่ได้ กลับหายไปเลยก็มี แต่ที่มันหายก็ด้วยอำนาจ ทั้งสติทั้งปัญญา ทั้งความเพียรพยายามและความอดทนของเราด้วย ส่วน เวทนาทางใจ ก็เช่นเดียวกัน เวทนาทางใจ ถ้าเป็นทุกขเวทนาเราก็เรียกโทมนัส อาจจะมีบางครั้ง เรานึกถึง สิ่งใดสิ่งหนึ่ง เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ใจไม่สบายใจ เสียใจ แล้วแต่ แต่พอเรากำหนดสติ อยู่ที่จิต เราก็จับได้อันนี้เป็นเวทนาของจิตเป็นอารมณ์ เช่นเดียวกันเราพยายามพิจารณาจนกระทั่งเราเห็น ว่าเวทนาหรือโทมนัสเวทนา ก็สักแต่ว่าเวทนา ที่ยังมีความเกิดขึ้นตั้งอยู่ต่อไป และอารมณ์นั้นจะค่อยๆหมดไปเปลี่ยนไป ด้วยอำนาจธรรม ทั้งสติทั้งปัญญาของเรา โสมนัสเวทนาก็เช่นเดียวกัน ปกติความสุข เป็นสิ่งเป็นเหตุให้เรา คิดปรุงแต่งอีกทางหนึ่ง ชอบ พอใจ อยากได้อยากมีอยากเป็น ทั้งกายทั้งใจ เป็นสิ่งที่เราแสวงหา จะเป็นที่ตั้งของตัณหา ถ้าเราขาดสติปัญญาในขณะนั้น จะเป็นเหตุให้เรา หลงคิดไปปรุงแต่งไปในทางที่อยากได้ หรืออาจจะเป็น ที่กำเนิดของความกลัว กลัว ความสุขของเราจะหายไป กลัวคนอื่นจะมาแย่งความสุขของเรา หรือจะมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาแย่งความสุขของเราให้หมดไป ก็เกิดความวิตกกังวลความกลัว แต่ถ้าเราพิจารณาบ่อยๆ เราจะรู้ สุขเวทนาก็ตามทุกขเวทนาก็ตาม มันไม่เที่ยงทั้งนั้น ตามสภาวะของมัน จะให้มันเป็นอย่างอื่นก็เป็นไปไม่ได้ สุขก็เกิดดับทุกข์ก็เกิดดับ ไม่มีใครมาแย่งสุขเวทนามันก็ดับไปเองอยู่ดี ตามธรรมชาติของมัน เราไม่ต้องกลัว เราเห็นความกลัวเกิดจากความหลง ความไม่เข้าใจไม่เห็นตามความเป็นจริง ยิ่งเห็นตามความเป็นจริง ก็อานิสงส์ก็คือจิตใจ สงบ สว่าง มีสติ ก็กลับมาเสวยสุขอีก แต่ความสุขที่เกิดจากการ ภาวนา มันแตกต่างกันจากความสุขทางโลก ความสุขที่เกิด ภายในจากการภาวนา อยู่นานกว่า และมันดีกว่ารสชาติจะดีกว่า จะทำให้เรารู้สึกอิ่ม อิ่มภายใน เป็นความสุขประเภทที่ ไม่ อิงอาศัย วัตถุหรือสิ่งภายนอก แต่เกิดจากความเพียรพยายามของเราที่จะเจริญ ทั้งสติทั้งปัญญา ตามหลักเขาเรียก นิรมิสสุข ไม่ต้องอาศัยอามิสหรือสิ่งภายนอก อาจจะพูดง่ายๆก็เป็นความสุขที่ ดีกว่า ความสุขทั้งหลายในโลกนี้ เป็นผลของการปฏิบัติ ระดับหนึ่ง เป็นสิ่งที่นักปฏิบัติอาจจะยัง แสวงหาอยู่เกิด ความอยากได้ความสุขประเภทนั้น ก็ยังเป็นอุปสรรคอยู่ได้ ก็เลยต้องสอนตัวเองทุกอย่างก็เกิดตามเหตุตามปัจจัย ถ้าเราสร้างเหตุปัจจัยดี ความสุข ที่จะเกิดขึ้นจากการภาวนาก็ต้องเกิด แน่นอน แต่สำคัญก็คือสร้างเหตุดี ไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดจากความหวังความอยากได้แต่เกิดจากการ ประพฤติปฏิบัติธรรม ศีลธรรมสมาธิปัญญา นี่คือเหตุ เราเรียกว่ามรรค เราพัฒนาจิตใจ ด้วยมรรคมีองค์แปดประการ ผลที่เกิดขึ้นก็คือ จิตใจ สงบสว่างสะอาดขึ้นดีขึ้น แต่ผลของการปฏิบัติจะเกิดขึ้นมาเอง ถ้าเหตุปัจจัยพร้อม ไม่ต้องสงสัย ผลดีก็ต้องตามมา หน้าที่ของเราก็คือสร้างเหตุดีก่อน ในช่วงนี้เรา ภาวนาต่อกำหนดสติก็อดทนทำความเพียรไป จนกระทั่งได้ยินเสียงระฆัง